ค่ะและสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ได้เห็นอยู่ทางด้านนี้นะคะ ก็คือบานเฟี้ยม UAI ค่ะ ซึ่งเวลาเราเปิดปิดบานเฟี้ยมนี้นะคะ ก็สามารถที่จะพับทบสลับกันไปเก็บไว้ที่ทางด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งสองด้านทำให้เปิดประตูได้กว้าง และเปิดประตูได้สุดกว่าประตูรูปแบบอื่นๆค่ะ โดยบานเฟี้ยม UAI นะคะ ก็จะใช้อลูมิเนียมเส้นด้วยกันทั้งหมดดังนี้ค่ะ เฟรมบนบานเฟี้ยมได้ สองหกสองหกแปด เฟรมล่างบานเฟี้ยมได้ สองหกสองหกเก้า เฟรมล่างบานเฟี้ยมภายในได้ สองหกเจ็ดศูนย์สี่ ยูฝั่งพื้นได้ สองหกห้าห้าสอง เฟรมข้างบานเฟี้ยมได้ สองหกสองเจ็ดสอง เสาข้างคิ้วในตัวได้ สองหกห้าเจ็ดหก สองหกเจ็ดศูนย์หก สองหกแปดสามเก้า ถ้าต้องการทำเป็นบานคู่นะคะ ก็สามารถใช้เป็นเสริมเสาบานเฟี้ยมได้ สองหกสองเจ็ดเก้า และถ้าต้องการเพิ่มความสวยงามให้กับบานเฟี้ยมของคุณนะคะ ให้ดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น ก็สามารถใช้เป็นบางใบบานเฟี้ยมได้ สองหกสี่เก้าเก้า ค่ะ หรือเสริมเสาบานเปิดได้ สามสี่ศูนย์สองสาม ได้ค่ะ หากต้องการบานเฟี้ยมเข้ามุม เก้าสิบ องศา ก็สามารถใช้เสริมเสามุม เก้าสิบ องศาได้ สามสี่ศูนย์สองสี่ คู่กับเสริมเสาบานเปิดได้ สามสี่ศูนย์สองสาม ในการเข้ามุมที่สวยงามได้ค่ะ ค่ะ จุดเด่นของบานเฟี้ยมนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องประหยัดพื้นที่ ไม่เสียพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านและคอนโดนะคะ และยังเป็นการจัดการห้องต่างๆ ภายในบ้านและคอนโดให้มีความยืดหยุ่นอีกด้วย ทั้งยังช่วยเชื่อมโยงพื้นที่ได้มากกว่า เหมาะที่จะใช้กั้นพื้นที่แคบที่ต้องการใช้งานร่วมกันค่ะ บานเฟี้ยม UAI นะคะก็จะมีลักษณะเฉพาะและมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปสำหรับการใช้งานนะคะก็สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ เช่น บานเฟี้ยม สามสามศูนย์ บานเฟี้ยม สี่สามหนึ่ง บานเฟี้ยม สี่สองสอง บานเฟี้ยม ห้าห้าศูนย์ บานเฟี้ยม หกห้าหนึ่ง และบานเฟี้ยม หกสามสาม โดยความกว้างและความยาวของขนาดบานนะคะ ก็สามารถที่จะปรับระดับได้ตามขนาดของพื้นที่ใช้สอยของแต่ละบ้านและคอนโดค่ะ นอกเหนือจากประโยชน์ใช้สอยนะคะ บานเฟี้ยม UAI นั้นมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ มีความเรียบง่ายและเท่ในตัว และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นระบบ multi-point lock สามารถเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับบ้านและคอนโด เพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง ในอดีตนะคะ บานเฟี้ยมถูกริเริ่มจากบานที่ถูกประกอบขึ้นโดยใช้ไม้แผ่นพับเข้าหากัน จนปัจจุบันนะคะ ได้มีการนำวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม ที่มีความแข็งแรงคงทน และสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี ไม่เป็นสนิมปลวกไม่กินถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามค่ะ และความพิเศษของบานเฟี้ยม UAI นะคะ ก็ยังเข้ากับการตกแต่งทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสไตล์ไทยประยุกต์นะคะ ก็สามารถเลือกใช้สีพ่นลายไม้ที่มีอยู่หลากหลายลายค่ะ บ้านสไตล์ค็อกเทจสามารถเลือกใช้สี Peacock Green หรือ Standing Champagne บ้านสไตล์วินเทจสามารถเลือกใช้สี Standing Brown Natural Anodized Sanding บ้านสไตล์โมเดิร์นสามารถเลือกใช้สี Black Satin White Grey Sahara ก็สามารถผสมผสานกลมกลืนกันเป็นอย่างดี ถ้าพูดถึงการประกอบและการติดตั้งนั้นนะคะ ก็สามารถกดดูลิงก์ที่อยู่ใน description ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ด้วยรูปแบบการใช้งานที่เปิดโล่งได้หมดนะคะ เสมือนกับกำแพงที่ถูกเปิดออก จึงทำให้บรรยากาศบ้านของเรานะคะ ดูโล่งโปร่งสบาย และยังสามารถถ่ายเทอากาศจากภายนอกสู่ภายในได้ดีอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะบานเฟี้ยม UAI มีการดีไซน์ให้ใช้งานแบบ multifunction มากขึ้น เช่นนะคะ การใส่กระจกเพื่อรับแสงธรรมชาติ ในขณะที่กั้นโซนและยังทำให้ห้องดูไม่อึดอัด หรือว่าจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างระแนงนะคะ กับบานเฟี้ยม ที่จะทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกแต่ยังคงความเป็นส่วนตัวค่ะ